นี่ในช่วงปีใหม่นะหลาย ๆ คนดาราเขาก็จะแบบโอ้หยุดไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง แต่พอมันเกิดเหตุความไม่สงบทั่วโลกนะ โดยเฉพาะที่ยุโรปนะ plan เปลี่ยนหมด ดูซิว่าใครพับโครงการไปเที่ยวปีใหม่กันบ้างค่ะ รายแรกใครรายแรกใครขอดูหน้าหน่อย อ้าวแอนทองประสม คือแอนนี่ก็ถ่ายเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษมา เก้าถึงสิบ เดือนแล้วนะคะคุณ ถ้าเป็นลูกก็ควรจะคลอดแล้ว ก็เปิดปฏิทินดูเลย เอาล่ะ ฉันจะไปปารีสอ่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> เกิดเหตุการณ์ก็เลยพับ plan ไปนะคะ ก็เลยคิดไม่ออกจะไปไหนดี ก็เลยคิดว่าจะไปเมืองเหนือแทนเออจากปารีสขึ้นเหนือไปเลยนะคะ มิ้นท์ชลิดาเครียดเหมือนกันค่ะคุณคะไม่ใช่ละครเครียดนะคะ แต่ว่า plan จะไปเที่ยวยุโรปอืมไปกับใครเหรอคะคุณ plan ไว้ดิบดีเลยกะไป สองถึงสาม อาทิตย์อาทิตย์นะคะ list รายชื่อประเทศก็มีลอนดอนฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์อ่าดีๆ ทั้งนั้นเลยโอ้สวิตก็ยังโอเคนะไปเถอะ แต่นางบอกว่าเพื่อเป็นความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ ไปกับครอบครัวด้วย cancel flight ไปสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะคุณคะ พร้อมกับเออทางเติงก็กลับมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแหมคุณจะไปเข้าดาวกับภูผาหรือเปล่านะคะคุณในไอจีคุณตอนนี้ไปไหนมาไหนกันตลอดตลอดเลยเราเห็นนะคะคุณ ฟังเสียงซิ
ไม่ไม่พี่ภูผาทำทำทำงานช่วงนี้อยู่แอฟริกายาวสามเดือนค่ะ ก็ก็ไม่ได้เจอไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะ เพราะว่าด้วยสัญญาณไม่ค่อยมีก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ช่วงนี้ พี่แม่ชอบแอบดูไอจีหนูเหรอคะ แต่หนูก็ดูไอจีพี่แม่ตลอดนะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสยังไงนะคะ จะขอไปเมาส์มันกับพี่แม่บ้างนะคะ